วิทยากรกระบวนการใครต่อใครที่เข้ามาก็คือครูเหมือนกัน พวกเราเองก็เป็นครูของกันและกัน นะครับ มันเป็นวิธีคิดที่สำคัญมากที่จะต้องสร้างความเข้าใจ เพราะในสังคมเราที่ผ่านมาเราคิดว่า มันจะต้องมีใครที่เก่งกว่าเรา เขาจะทำให้เรารู้สึกอย่างนั้น ดีกับเราเหนือกว่าเรา แล้วก็ทำให้เราจะต้องไปคอยรับ นะครับ มันเป็นสังคมแนวตั้ง แต่เราจะต้องคิดใหม่ว่าการเรียนรู้ การพัฒนาเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถอยู่ในตนอยู่แล้วอย่างมากมาย นะครับ ไม่มีใครที่ไม่รู้อะไร พ่อแม่ของเราที่โดยเฉพาะอย่างทั้งพ่อทั้งแม่แหละแม่เราเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแบบเรา แต่ทำไมเขาเลี้ยงลูกได้รอดปลอดภัยให้เราเป็นคนดีได้ ลองไปดูสิครับ คนทุกคนเป็นตำราเล่มใหญ่ทั้งสิ้น แต่สังคมเราที่ผ่านมาระบบการศึกษาทำลายสิ่งเหล่านี้ เรารู้สึกว่าคนที่จะถูกต้องคือครู และครูที่จะถูกต้องมากกว่าครูทั่วไปคือครูใหญ่ แล้วก็ถัดมาครูน้อยเรียงไปตามลำดับ นักเรียนเป็นคนที่ไม่ถูกเสมอ เพราะว่ามันอยู่ท้ายแถว นะครับ ก็ดีใจที่ได้มาพบนะ เมื่อกี้นี้กนกวันเนี่ยเป็นลูกจ้างชั่วคราวของประมงเนาะ ถ้าไม่มีโครงการแบบนี้ลูกจ้างชั่วคราวก็ถูกจัดชั้นเป็นลูกจ้างชั่วคราว นะครับ แล้วก็ข้าราชการเขาก็ว่ากันใช่ไหม แล้วเขาก็คิดเหมือนกันพูดเรื่องเดียวกันบ่นปัญหาเรื่องเดียวกัน ลองไปดูสิครับเขาบ่นอะไรกันเดี๋ยวนี้ที่อยู่ในภาครัฐเขาบ่นเรื่องของตัวเอง นะครับ แต่เขาจะอ้างประชาชนอยู่นะแต่บ่นเรื่องของตัวเองเยอะ เพราะฉะนั้นโครงการแบบนี้เราก็ สร้างขึ้นมาพี่สุทธิพงษ์คงมาคุยด้วยแล้วเนาะผู้ช่วยผมมาแล้วกลับแล้ว แกเป็นนักบินแกบินทั่วประเทศผมบินไม่ทันแกนะสุทธิพงษ์อยู่ไหนครับ ในนี้มีสุทธิพงษ์คนไหม ไม่มีเหรอ นั่นไงโอ้จำไม่ได้ชื่อสุทธิพงษ์ อ๋อเขาไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้ผมพูดสุทธิพงษ์คนหนึ่งแล้วเปลี่ยนมาอีกคนหนึ่งเขาเลยงง ชื่อเดียวกันที่สุทธิพงษ์เขาคุยด้วยมั้งวะ ยังไม่ได้คุยเขาเลยเอาไม่ได้คุยเขา
ครับไม่ได้เป็นนักบิน
สุทธิพงษ์อยู่ไหน
รู้สึกแจกทีละคนมาทุกคน
สุรินทร์นี่เดี๋ยวนี้เขาเลิกดื่มสุราแล้วใช่ไหม
เลิกบ้างไม่เลิกบ้าง
เพราะไอ้สิไป ที่ปฏิภาณไว้ท่านตอบมาเลยเนาะก็เพื่อประชาชนนี่แหละ อยากให้เกียรติพัฒนาอยากยอมกัน ตีลำบัด ตีกลับเลย
ทำอะไร
ผมเป็นผู้ช่วย
ไปแล้ว
งานทำงานอยู่ประสานงานที่อำเภอท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ครับ
เกือบว่าเลยว่า แล้วเกียรติเป็นบ้านดี
อาชีพจริงๆคืออะไร
แจก
ผมนิยามตัวเองว่าอิสระครับ
คือทำมาหากินเลี้ยงปากท้องตัวเอง
ครับ
แม่ จ้าง
ครับผม
สุดเลยอยากพบปะ
แต่ว่าทำหน้าที่ประสาน
เป็นผู้ช่วยครับประสานงาน ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เขียนผิดแล้วเขียนเป็นสุรินทร์นะ สุรินทร์เมื่อกี้พอพูดไปพูดมาคุณสุทธิพงษ์ใช่ไหม
ดูมาเลย
สุทธิพงษ์
เพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อสุขภาพ
ขอบคุณมากขอไมค์คืน ใครเอาไมค์ไปให้เขา ปกติเวลามีวิทยากรเขาไม่ให้ไมค์เดี๋ยวเขาไม่เลิกแล้ววิทยากรไม่ได้พูดแล้วก็ยากมากนะจะไปแกะไมค์เขาเนี่ย ถ้าเราเคารพศักดิ์ศรีคุณค่ากันเราจะไปดึงไมค์เขาไม่ได้นะถ้าเขาคว้าไมค์ไปแล้วเขาพูดแล้ววิทยากรเลยไม่ได้พูดเลย อย่าเล่นนะครับจบไปดีแล้วอย่าเล่น ก็ดีใจขอบคุณอาจารย์สิริผู้อำนวยการวิทยาลัยนะครับ ขอบคุณท่าน พี่วีรพล กรรมการสุขภาพแห่งชาติจากบุรีรัมย์นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่น้องพี พิซซ่า ใครต่อใครเยอะแยะนะพี่ วิจิตานะวันนั้นก็เรียกสุจิตาทีนะผมไม่เห็นนะแต่ผมจำได้แล้วตอนนี้ อยู่สุรินทร์นะครับอาจารย์แท้ น้องซิม
เกียรติศิริ เกียรติ
น้องหรือพี่วะเนี่ยน้องซิมน้องซิมครับและทุกๆคนที่ช่วยกันโอเล่นะ ครับก็ ขอบคุณทุกคนมันมีแบบนี้ได้มันต้องมีคนที่ทำงาน มีคนข้างหลัง มีการเตรียมการ แล้วก็มีกระบวนแบบนี้พอมีแบบนี้พวกเราทุกคนก็ได้มาใช้เวลาใช้